สวัสดีครับ พี่น้องทุกคน ขออนุญาตแนะนำตัวนะฮะ ชื่อปุ้ยครับ ปุ้ยรับเชื่อจากพระเจ้ามาหกปีครับ ปีนี้เข้าปีที่หกละ จุดเริ่มต้นของการรับเชื่อ จากพระเจ้า มันเริ่มต้นมาจาก ปุ้ยเชื่อ ว่าพระเจ้ารักเราจริง และปุ้ยก็ปฏิบัติตามวิถีของคริสเตียนมาตลอด อาจจะไม่ได้เป็นลูกที่ดีมากนัก ไม่ค่อยได้เข้าโบสถ์ ไม่ค่อยได้ไปหาพระเจ้า แต่พระเจ้าก็ยังรักเราอยู่ มันเป็นสิ่ง ที่ไม่น่าเชื่อเลยนะฮะ สำหรับชีวิตปุ้ย ปุ้ยรู้ว่าตัวปุ้ยไม่ใช่ลูกที่ดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พระเจ้า ก็ยังเมตตา เทพระพรให้ตัวปุ้ยอย่างล้นเหลือ ยอมรับครับ ปุ้ยเป็น คนธรรมดาคนหนึ่งที่ดิ้นรนต่อสู้ มาตลอด โดยที่ไม่รู้จุดหมายปลายทางด้วย ว่าเราจะทำอะไร เมื่อก่อนเป็นพ่อค้าปาท่องโก๋ พูดได้ว่าจนๆเลยฮะ จนมาก จนยอม ยอมรับเชื่อ จากพระเจ้า และพระเจ้าก็เทพระพรให้จริงๆฮะ ตอนนี้ปุ้ยไม่ได้ขายน้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ละ ทำเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ขายบ้านขายที่ดินในจังหวัดจันทบุรีเนี่ยฮะ มาปีกว่าๆละ ยอมรับครับ ว่าเราหลงระเริง ว่าเราดิ้นรน ว่าเราลืมความรัก เราลืมว่าจุดที่เรารับเชื่อจากพระเจ้า จุดที่เราขอให้พระองค์เปิดประตูให้เมื่อเราเคาะ คือเราต้องการความรักจากพระองค์ ลืมไป ลืมพ่อไป ทำตัวเป็นลูกที่ไม่ดี ทำตัวเป็นลูกที่ไม่เคยเข้าไปหาพ่อเลย จนมันมีเหตุการณ์นะฮะ ของคุณแตงโม เราก็ได้ติดตามข่าว ติดตามพิธีไว้อาลัย แล้วมันทำให้ปุ้ย ตระหนัก ถึงความรักของพระเจ้าอีกครั้ง เราลืมอะไรไปหรือเปล่า วันที่เราไม่เหลืออะไรเลยวันที่เราไม่เหลือใครเลย เราเชื่อพระองค์ เรามั่นใจในพระองค์ เพราะเราต้องการความรัก แต่ณวันนี้ วันที่เรามีทุกอย่างแล้ววันที่เราได้รับพระพรจากพระองค์แล้ว แต่เรากลับลืมท่าน ปุ้ยให้เวลาตัวเองได้คิด และก็ สุภาษิตคำหนึ่งที่เราได้ยินมาตลอด ว่ามีเงินแต่ไม่มีความสุข เป็นยังไง วันนี้ซึ้งแล้วครับ วันนี้ซึ้งแล้วเรามีทุกอย่างมาเติมเต็มเรามีพระจรพระพรจากพระเจ้ามาเติมเต็มเราในทุกๆทาง แต่เราไม่มีความสุขความสุขที่แท้จริงความสุขที่เราเคยได้รับ ความสุข จากพระองค์ที่เป็นจุดตั้งต้นทำให้เราเชื่อ เราไม่มี วันนี้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่น้องหลายๆท่านอาจจะได้เห็นปุ้ยแล้วเนาะ ได้เจอกันครั้งแรก หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบเกือบสองปี ก็ กลับมาแล้วครับ กลับมาหาพ่อ กลับมาเติมเต็มกลับมารับพลังจากพ่อ กลับมารับพลังจากทุกๆคน คำพยานของปุ้ย ปุ้ยหวังนะปุ้ยหวังว่าคำพยานของปุ้ย จะมีประโยชน์ให้หลายๆคน กลับมา ไม่รู้สิฮะไม่รู้จะพูดอะไรต่อมันเป็นความรู้สึกที่ อธิบายมาเป็นคำพูดไม่ออก อยากให้ทุกคนกลับมา เชื่อเถอะฮะ ความสิ่งในโลกความสุขของโลกภายนอกที่เราเจอ มันแค่สิ่งลวงตา มีได้ก็หมดไป แต่ความสุขของพระเจ้า ที่เราได้รับเนี่ย มันเต็มตื่นอยู่ในนี้ มันหาคำพูดที่ อธิบายไม่ถูก แล้วเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ